สวัสดีครับ พบกับรายการ Tennis Storytelling รายการพอดแคสต์ที่เกี่ยวข้องกับเทนนิสที่มีเรื่องสนุกสนุกและน่าสนใจ ดำเนินการโดยผมอภิชาติพงษ์สุวรรณ วันนี้จะขอนำเสนอเป็นตอนที่ สิบเอ็ด ในหัวข้อเรื่องที่ว่าส่วนของร่างกายที่เราควรจะเล่นเวท สำหรับนักเทนนิสทุกท่านในสายแข่งขัน หรือที่เล่นกีฬาเทนนิส เราทุกคนจะต้องพบกับอาการบาดเจ็บ โดยการรักษาส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการทายา ทานยา ฉีดยา และอาจจะต้องพักการเล่นสักระยะ แต่ที่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ส่วนใหญ่ก็คือให้ทำการบริหารส่วนนั้นๆของร่างกายที่ใช้ในการเล่นเทนนิส เพื่อให้มีความแข็งแรง และมีความทนทานต่ออาการบาดเจ็บ และฟื้นตัวมาเป็นสภาพปกติได้อย่างรวดเร็ว การบริหารส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องของการใช้ยางยืด หรือการใช้ลูกน้ำหนัก หรือที่เราเรียกว่าเล่นเวทนั่นเอง ทั้งนี้การเล่นเวทเป็นประโยชน์มากครับ ผมเป็นนักเทนนิสคนหนึ่งที่ใช้การเล่นเวท ต้องยอมรับว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมาอาการบาดเจ็บของผมน้อยลงอย่างมาก หลังจากที่ได้เริ่มที่จะใช้การยกน้ำหนักเข้ามาช่วย แต่ผลที่ได้รับมากกว่าอาการลดลงของความบาดเจ็บ คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่สามารถจะทำให้การเล่นเทนนิสของผมมีการพัฒนาทั้งในเรื่องของความเร็วและความคล่องแคล่ว อย่างที่ทราบนะครับ ลูกเทนนิสที่เราต้องการจะเป็นลูกที่มีความรวดเร็ว ซึ่งจะต้องมีองค์ประกอบของความเร็วหัวไม้ ที่รวดเร็วและความแข็งแรงของร่างกายเป็นองค์ประกอบสองอย่าง การเล่นเทนนิสและการบาดเจ็บของผมก็ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ผมจึงอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ ให้เล่นเทนนิสโดยแบ่งส่วนที่เล่นออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกคือหัวไหล่ หัวไหล่เป็นจุดข้อต่อสำคัญที่จะนำกำลังจากการที่เราใช้ร่างกายมาสู่การตี คนส่วนมากจะบาดเจ็บที่หัวไหล่ เพราะไม่ได้มีการออกกำลังหรือมีความยืดหยุ่นในจุดนั้นน้อย ท่านจึงควรให้ความสำคัญกับการออกกำลังหัวไหล่เป็นอย่างมาก ส่วนที่สองเป็นเรื่องของข้อศอก ต้องยอมรับนะครับ นักเทนนิสส่วนใหญ่ที่เล่นเทนนิส ต้องเคยพบเจอกับอาการเทนนิสเอลโบ ซึ่งมาจากการตีที่ผิดลักษณะ ทำให้กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นมีการใช้งานใน รูปแบบที่ผิดจากสภาวะปกติ ทำให้เอ็น เกิดการอักเสบ และเป็น tennis elbow การออกกำลังกายแขนและข้อศอกจะลดอาการบาดเจ็บในส่วนนี้ได้เป็นอย่างมาก ส่วนสุดท้ายก่อนที่ถึงแร็กเก็ตจะเป็นการเล่นเวทเพื่อพัฒนาความแข็งแรงของข้อมือ ทำให้ข้อมือมีความแข็งแรงและมีความยืดหยุ่นสูงในการเปลี่ยนทาง หรือการควบคุมทิศทางของลูกบอล ส่วนสุดท้ายคงเป็นเรื่องของส่วนล่าง ตั้งแต่ต้นขา หัวเข่า ข้อเท้า เป็นส่วนสำคัญนะครับ เทนนิสเป็น moving sport เพราะฉะนั้นคนที่ เคลื่อนที่ได้รวดเร็ว และคล่องแคล่วจะมีความได้เปรียบในการเล่นกีฬาชนิดนี้ การออกกำลังกาย กล้ามเนื้อต้นขาเป็นสิ่งสำคัญ อาจจะใช้สควอตหรือท่ายกเวทต่างๆช่วย เพื่อพัฒนาต้นขาให้มีความแข็งแรง หัวเข่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราควรจะต้องออกกำลังด้วย มีหลายท่านะครับ เรื่องนี้ท่าน คงต้องค้นหากัน ข้อเท้าอย่าลืมนะครับ ข้อเท้าเป็นจุดสุดท้าย ต่อกับปลายเท้า อันนี้ต้องฝึกด้วย การฝึกร่างกายทั้งสามส่วนนี้ เราควรจะทำพร้อมกัน อาจจะเริ่มจากฟรีเวทคือไม่มีน้ำหนักก่อน ใช้การขยับเขยื้อน ในรูปแบบต่างๆ จากนั้นจึงใช้วิธีเพิ่มน้ำหนักเข้าทีละเล็กทีละน้อย เชื่อเถอะครับ ในระยะเวลา สาม เดือน หลังจากที่ท่านได้ทดลองเล่นเวท ท่านจะพบว่า รูปแบบการเล่น ของท่านจะเปลี่ยนไป อาการบาดเจ็บจะลดลงอย่างมาก ท่านจะเล่นเทนนิส ในมิติใหม่ มีความสนุกสนาน และมีความสุข รวมทั้ง ไม่ต้องทนกับอาการเจ็บปวดหลังจากการเล่นกีฬา เพราะกล้ามเนื้อของเรามีความแข็งแรงขึ้น อาการบาดเจ็บ อาจจะมีเพียงเล็กน้อย อย่าลืมนะครับ ขอเพียงท่านวอร์มอัพ ร่างกายก่อนการเล่น และ คูลดาวน์ในลักษณะเดียวกันภายหลังการเล่น เพียงเท่านี้ ท่านก็จะมีความสุขกับการเล่นเทนนิส และไม่มีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวน การฝึกวิ่งก็เป็นเรื่องสำคัญ อย่าลืมนะครับ ฝึกวิ่ง ฝึกเคลื่อนที่ ในสี่ทิศทาง วิ่งไปข้างหน้า วิ่งข้างหลัง วิ่งซ้าย วิ่งขวา การฝึกเปลี่ยนทิศทางเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมาก เพราะเทนนิส กับการเปลี่ยนทิศทาง ของร่างกาย เพื่อไปรับลูกให้ทัน เป็นเรื่องคู่กัน ที่เราจะต้องเจอ บางคนอาจจะมีการตีที่ไม่รุนแรงมาก แต่เป็นคนที่ เคลื่อนที่ได้ดี วิ่งเก็บทุกลูกก็สามารถชนะผู้เล่นที่มีการตีอย่างรุนแรง แต่มีการเคลื่อนที่ไม่ดีได้ เราพบเห็นนักเทนนิสลักษณะนี้ ทั้งในระดับสโมสร แล้วก็ระดับโลก ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์หรือแรงบันดาลใจ ให้หลายๆท่านที่ประสบกับอาการบาดเจ็บได้นำมาปฏิบัติ หรือนำมาปรับใช้ในแนวทางของท่าน ไม่ต้องทำตามผมทุกเรื่องหรอกครับ ทำด้วย ในวิธีที่ท่านเห็นสมควรและถนัด แต่อย่าลืมนะครับ เทนนิสจะเล่นให้ดีต้องซ้อม ต้องฝึก นอกจากการตีการเล่นเซต การวิ่งการบริหารร่างกายก็เป็นเรื่องสำคัญ เล่นเทนนิสให้มีประโยชน์ทั้งกับตัวเอง ในเวลาที่เล่นเทนนิส และกับการใช้ชีวิต ก็มีความสุขเช่นกัน ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับ